もう
คงจะหมดแล้วสินะ
終わりだよな。
เออ สำหรับแก๊งอันธพาลแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเลย
半グレにしちゃまあまあ歯応えあったぜ。
ไม่เอานะครับลูกพี่
しょうがない兄貴っすね。あとは吹っ飛んでてくださいよ。
ทำไมไม่นั่งพักสักหน่อยล่ะครับ หรือว่ายังเหนื่อยอยู่
病み上がりなんだから。
อุปากมาเลยนะ สุดยอด
一応、
คนที่ดูแลกิจการที่นี่ผ่านนักเลงมาคุ้มครองมากเท่าที่เขาจะทำได้
ここの胴元も用心棒とか六本木の精鋭を揃えてたはずなんですけど、
แต่ว่าแก๊งอาเคมีอดีตยากุซ่าเยอะมากเลยจนที่นี่ไม่มีโอกาสจะสู้
アールケーには元極道も多くて歯が立たなかったっていうか。でも、
แต่ว่าพวกนายกลับถล่มพวกเขาได้ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ
それを全部叩き伏せちゃうのすっげえっすよ、八神さんたちは。
จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เหตุผลที่เรามา
そんな話を聞きたいんじゃないよ。アールケーの相馬は
นายคงไม่เห็นหัวหน้าของแก๊งอาเคใช่ไหม
本当に今日
โซมะเนี่ย
ここに来てなかったんだな。
ええ、
ครับผมแน่ใจว่าเขาไม่มานะ
多分いなかったと思います。
อย่างนั้นเลย
なるほど。
งั้นเรามาที่นี่ก็คงเสียเปล่าแล้วล่ะ
じゃあこんだけ苦労してマジで成果なし。
ああ、
อ่ะหรือว่าพวกคุณตามหาเขาอยู่ครับ
八神さんたちは相馬を見つけたかったんですか？
ถ้าเป็นแบบนั้นผมได้ยินพวกแก๊งอาเคบอกว่าโซมะสั่งการมาจากอิจินโจเลยครับ
それなら、さっきアールケーの連中が言ってるのを聞きましたよ。相馬が異人町から指示飛ばしてるって。
ほう。
โอ้ถ้าอย่างนั้น
じゃあもしかして
ก็แสดงว่าไอ้หมอนั่นตามหาคู่นะที่นั่นตลอดเวลาที่ผ่านมาเลย
ずっと向こうで桑野を探してるってことか。
ประจวบเหมาะเลยนะ
そういや今朝方、
แหล่งกบดานของเทสโซนั้นถูกบุกเมื่อเช้านี้
テッソンとこに襲撃があったらしいよ。アールケーが桑野を探しに来たんだ。そこに相馬がいたかまではわかんないけど。
อาเคก็ไปตามหาคู่นะที่นั่น ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่แน่ใจนะว่าโซมะอยู่ด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ไม่มีธุระอะไรที่โคโมโรโชนี่แล้ว
となると、もう俺らが神室町でやれることはねえ。
งั้นพรุ่งนี้เรากลับไปที่อิจินโจเลยไหม
明日また異人町に行く。
ถ้าเราเผอิญไปเจอคุวนะเข้าหรอกก็
うまいこと桑野と合流できりゃ、相馬だって向こうから出てくるはずだ。
ฉันแน่ใจเลยว่าโซมะต้องโผล่มาแน่ๆอ่ะนั่นสินะ
ああ、そうだな。
ฉันควรจะมุ่งหน้ากลับไปที่ออฟฟิศเพื่อพักผ่อนก่อนสำหรับคืนนี้ พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่อิจินโจอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เพื่อตามหาคู่นะ ไปพักผ่อนนะครับที่สำนักงานนักสืบยากามิ Let's go ได้เวลาไปเจอกับซึกุโมะและพูดคุยกันถึงขั้นต่อไปที่เราจะทำแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้อิจินโจจะเต็มไปด้วยพวกแก๊งอาเคแล้วก็ตาม
よう、今日もぼちぼち動くとす
นี่ได้เวลาเราไปแล้วนะหูหู
行こうぜ、タボ。
มุ่งหน้าสู่โยโกฮาม่าเก้าเก้า เดินทางไปเดินทางมานะครับเกมนี้ อ่าสวัสดีครับคุณยากามิ อ้าว นายอยู่คนเดียวเหรอ แล้วสุกิยุระล่ะ อ๋อเขาออกตามหาคุณคูมนะอยู่นะครับ
桑名さんを探そうと聞き込みに出てます。
เพราะตั้งแต่ที่เขาหนีออกมาจากแหล่งกบดานของแก๊งหลิวเหมงแล้ว
ただ、カンピンリュウマンのところから姿を消して以来、
พวกเราก็ไม่เคยเจอร่องรอยของเขาอีกเลย
桑名さんがどこにいるかまるでつかめないのです。
เราไม่แน่ใจซะด้วยซ้ำว่าเขายังอยู่ที่อีจิโจหรือเปล่า
異人町にいるかすら定かではありません。
อย่างนั้นเหรอยากหน้าที่จะเห็นนายเนี่ยไปไม่เป็นแบบนี้
珍しくさような。
急いで来ることなかった。
เราไม่น่ารีบมาที่นี่เลย เทโชติดต่อพวกนายหรือเปล่า
鉄道から何か連絡は？
ไม่เลยครับทุกอย่างในอีจินโจตอนนี้ดูเหมือนกับว่าหยุดชะงักอยู่เลย
いえ、お二人のいない間、異人町は膠着状態です。
ฉันได้ยินมาว่าโซมะสั่งการแก๊งอาเคจากที่ไหนสักแห่ง
相馬は異人町からアールケーに指示を出してるらしいんだけど。
ที่อีจินโจนี่
ええ、
ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ระบุที่อยู่ของเขาให้ชัดเจนไม่ได้
でも異人町のどこにいるかまではつかめてません。
อย่างนั้นนั่นเอง
なるほど。
ถึงว่า
だから膠着状態か。
มันเป็นทางตันจริงๆสินะ ฉันควรจะออกไปตรวจตราดูในเมืองอีจินโจ หวังว่าจะเจอเบาะแสบางอย่างที่จะนำไปสู่คู่นะ หรือไม่ก็โซมะ ไปต่อไปทำอะไร ลองไปเดินสำรวจในอีจินโจดูนะครับ โอเค
もしもし。
ฮัลโหล ว่าไง ฉันได้ข่าวมาว่านายกลับมาที่เมืองนี้แล้วนี่ยากามิ
またこっちに戻ってきたみたいだな、八神。
นั่นนาย
あんた、
คูนะเหรอ
熊
ฉันได้ส่งใครบางคนไปรับนายมาหาฉันแล้ว
迎えをやるか会いに行くよ。
อย่างที่คิดนายยังอยู่ที่อีจินโจอยู่สินะ
やっぱりまだ異人町にいたんだな。
ああ。
ใช่แล้วล่ะ แต่พวกเราคงไม่อยากให้แก๊งอาเคหรือหน่วยข่าวกรอง
ただお互いアールケーやら公安に面が割れてる身だ。
มาเจอพวกเราหรอกนะ ทำให้แน่ใจว่านายไม่ถูกติดตามตัวอยู่
まずは誰にも見つけられないよう右へにしろ。関係点目を振り払う。
สลัดพวกที่ตามนายให้หลุดให้หมด
どうや？
ยังไงล่ะ
そりゃそっちで考えてくれよ、探偵さん。
นายน่าจะรู้วิธีดีอยู่แล้วนะพ่อยอดนักสืบไปที่อพาร์ตเมนต์ของซาวาคุงเมื่อพวกนายพร้อมแล้ว
支度ができたら沢君のマンション前に来い。
沢先生。
อพาร์ตเมนต์คุณครูซาวะ
ああ、
เออแค่นี้นะ
じゃあな。
สลัดคนที่สะกดรอยตามฉันอย่างนั้นเลย ฉันเดาว่าฉันคงต้องมุ่งหน้าไปที่แหล่งกบดานของแก๊งหลิวเหม่งซะแล้วล่ะ ฉันสงสัยจริงๆว่าพวกแก๊งอาเคจะคอยสะกดรอยตามฉันจริงหรือเปล่า แต่ยังไงซะ ฉันก็คงต้องแสดงวิธีหายตัวให้พวกนั้นเห็นซะหน่อยแล้วล่ะ มุ่งหน้าไปที่แหล่งกดดันหลิวเหม่งอยู่ไหนวะไชน่าทาวน์ไม่ตรงนี้นี่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงโถอยู่นี่เองไม่เห็นนะครับ
よ、
ว่าไง
兄弟。
ไอ้น้องชาย อืมค่อนข้างสงบนะ
なんか、やけに静かだね。
ฉันได้ยินมาว่าแก๊งอาเคมาบุกที่นี่ไม่ใช่เหรอ
アールケーの襲撃があったんだって。
พวกนั้นส่งคนของเราสองคนเข้าโรงพยาบาล
若いもんがふたり、骨までやられて病院送りにされたよ。
เล่นซะอวมเลยก่อนที่พวกเราจะรู้ตัว
いつの間にか俺らよりアールケーのが数増やしてやがる。
พวกนั้นก็มีมากกว่าพวกเราแล้ว ก้าวเอาไปเพียงก้าวเดียวข้างนอกนั่นก็เหมือนกับเราอยู่คนละเมืองเลย
ここが異人町だって。外へ一歩出ればもうアウェーだ。
นายคิดว่าพวกนั้นออกตามหาคุวนะหรือเปล่า
連中の狙いは、やっぱり桑名だった。
เออไม่ต้องสงสัยเลย
間違いねえだろう。
แต่เขาก็หนีรอดไปได้
桑名はうまく脱出したみてえだが、
แต่เราไม่รู้นะว่าเขาอยู่ที่ไหน
連絡が取れなくなる。
เขาเพิ่งติดต่อฉันมาไม่นานนี้
あいつからはさっき連絡があったよ。
และฉันกำลังจะไปหาเขา
これから会いに行く。
本当か？
จริงอย่างนั้นเหรอ
ああ。
ใช่แล้วล่ะ แต่ถ้าฉันไปโต้งๆแบบนี้
でもこのまま行ったら、俺が桑名のところにアールケーを案内することになる。
ก็จะเป็นการพาพวกอาเคไปหาเขาด้วย
まずは一度、
ฉันต้องสลัดคนที่ติดตามฉันออกไปให้ได้ซะก่อน
敵の目を振り切らないとね。
อ๋อ เป็นอย่างนั้นนั่นเอง ถึงว่านายมาที่นี่
だからここに来たのか。
ฉันก็นึกว่านายจะมาเช็คดูฉันเพราะด้วยความเป็นห่วงซะอีกนะไอ้น้อง
てっきり襲撃の被害を心配しに来てくれたんだと思ってた。
ふん。
เรื่องนั้นมันก็รวมเข้าไปด้วย
それもあるけどさ。手貸してくれ。
ช่วยฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
ここは
นายพอจะมีทางใต้ดินลับอะไรหรือเปล่าที่พอจะช่วยได้เนี่ย
悪名高いギャングの縄張りだろ。秘密の抜け道とかない。
อ๋อ
そこを抜ければ一旦
ก็ฉันคิดว่าถ้านายมีแบบนั้น
アールケーの目を出し抜ける。
บางทีฉันอาจจะใช้มันเพื่อสลัดพวกแก๊งอาเคได้นะนะ
と思ったんだけど。
そんな都合のいい抜け道なんて。
นายก็หวังแบบนี้นี่เอง แล้วนั่นก็หมายความว่านายมีใช่ไหม
ないわけないよね。
え、
จริงๆแล้วใช่
そうだ、あるぜ。
ยังไงซะเราก็ต้องมีไว้เพราะยังไงเราก็เป็นแก๊งอย่างว่านะนะเอาละตามฉันมา
悪名高いギャングの縄張りだからな。わかった。ついてこい。
ขอบคุณมากเลยนะ
助かる。
おい、こっちだ、兄弟。
ทางนี้เลยไอ้น้อง ที่นี่คือทางลับเล็กๆของพวกเราคุวนะอาจจะใช้ที่นี่เมื่อตอนที่เขาแอบเข้ามาก็ได้
非常時の抜け道がある。多分桑名も襲撃された時そこを使って逃げたんだ。
หา ทางลับของพวกนายคือท่อระบายน้ำอย่างนั้นเหรอ
下水道が秘密の抜け道？
เอ้ย เราดูแลรักษาความสะอาดอย่างดี
ちゃんと抜け道用に作ってある。
มันไม่เหม็นเลยสักนิดไม่เป็นไรหรอก
全然匂わねえだろ。
อืมก็จริงนะ
ああ、確かに。
ไปตามทางเรื่อยๆแล้วนายจะไปถึงสวนฟุกุโตโกะ
中に降りて先行ったら福徳公園に出られる。この抜け道は
ทางนี้ใช้เพื่อเหตุฉุกเฉินเท่านั้น
俺らにとっちゃ万が一のとっておきだ。
อย่าเที่ยวไปบอกใครล่ะ
誰にも言うんじゃないぞ。
ああ、
อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
感謝するよ。よし、
เอาละ แล้วก็อีกอย่างฉันควรจะปลอมแปลงตัวเองซะหน่อย
じゃあここ入る前に変装しとくか。そうすれば、
ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่นั่น
抜け道出た時、
แก๊งอาเคคงไม่มีทางสะกดอะไรตามฉันได้อีก
完璧にアールケーの目を振り切れる。
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
なるほど。へえ、それはいい考えだ。
คงคิดเยี่ยมไปเลย ปลอมตัว เอาไหนดี นี่แหละ แตกต่างที่สุดนะ บาร์เทนเดอร์แล้วมั้ง อันอื่นไม่ work แล้ว ชุดทำงานไม่ work นี่แหละ ใส่แว่นด้วย โอ้นี่มันเยี่ยมไปเลยนี่ทำได้ไม่เลวเลยนะ
へえ、いいじゃないか。さすがに慣れたもんだ。
ขอบคุณนะ ฉันว่าฉันทำได้ดีเลยล่ะเกี่ยวกับการปลอมตัวเนี่ย
どうも。変装にはちょっと自信があるんでね。
よし、
เอาละกระโดดลงไปได้เลย
準備はいいな。
มันเป็นทางตรงอะนะ
抜け道の中は一本道だが、ちょっと暗い。
แต่ยังมืดนิดหน่อย
なんだったら俺もついてって。
ฉันนำทางนายได้นะ
いや、
ไม่หรอกไม่เป็นไร
一人で大丈夫だ。
อีกอย่างคู่นะคงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
桑名もここを襲撃に巻き込んじゃって、
ที่ทำให้ที่ของพวกนายโดนบุกแบบนี้
あんたに合わす顔ないだろうし。
ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ฝากบอกไอ้หมอนั่นด้วยนะว่าฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
もしそうなら全然気にしてねえって伝えといてくれ。
แก๊งอาเคตั้งหากที่ตอนนี้อยู่ในบัญชีหนังหมาของฉันแล้วฉันจะต้องเตะตัวไอ้พวกนั้นออกจากอิจิโจให้หมด
俺がムカついてるのはアールケーの連中だけだ。絶対異人町から追い出して。
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
じゃあ、
งั้นเจอกันนะ
ありがとな。
มันน่าจะได้ผลใช่ไหมเนี่ย ฉันน่าจะสลัดพวกแก๊งอาเคที่คอยตามฉันอยู่ได้แล้วนะ คูวนะบอกว่าเขาจะส่งคนมารับฉัน ให้ฉันไปรอที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของคุณครูซาวะ ได้เวลามุ่งหน้าไปที่นั่นแล้ว แต่งตัวดีจังเลยนะครับคุณยากาเมะ
いい変装ですね、八神さん。
赤い経験。
อาคาอิแค่คุงงั้นเหรอ รู้สึกว่านายจะทำตามคำสั่งคุวนะได้ดีตลอดเลยนะ
ほんと桑名の言うことは何でも聞くんだな。
ได้โปรดขึ้นมาเลยครับ
乗ってください。
ผมจะพาไปหาคุณครู
先生のところにお連れします。
นายมาคนเดียวเหรอ
あんただけか？
แล้วเพื่อนร่วมชั้นของนายล่ะ
他の同級生たち。
俺一人です。
แค่ผมคนเดียวครับ รู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ต้องการผู้ช่วยมากในวันนี้
今日は人手がいらないみたいなんで。
へえ。
นี่มันเรือที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่เหรอ
この船って博物館になってるやつだよね。
ครับ
でも、
แต่ตอนนี้มันว่างอยู่
こんな時間には誰もいません。
แล้วคุณครูก็ไม่ได้วางแผนว่าจะอยู่นานซะด้วย
先生も長居する気はないそうです。
งานก็หมายความว่าคุวนะจะหนีไปที่อื่นหลังจากนี้สินะ
桑名、俺と会ったらまたすぐどっか逃げる気なのか？
<laughs>
เอาคำถามนั้นไปถามคุณครูเถอะครับไม่ใช่ผม
それは俺じゃなくて、先生に直接聞いてください。
ไงขอโทษนะที่ต้องทำให้นายทอมาถึงที่นี่
悪かったな、わざわざ来てもらって。
การเป็นคนที่มีคนตามล่าอยู่มันเป็นเรื่องที่ห่วยจริงๆ
こっちはお尋ね者なもんでよ。
ปากดีจังเลยนะสำหรับคนที่โดนหมายหัวน่ะ
その割には目につくとこにいるもんだな。
ที่นี่มีทางหลบหนีมากมายเท่าที่ฉันต้องการ
ここは追っ手に数で囲まれても逃げ道がいっぱいある。
อีกอย่างถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็คงไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วย
いざって時、周りに迷惑かけずに済むしな。
ตลกดีนี่
人の迷惑考えてる
นายเริ่มจะเห็นใจคนอื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ
赤池、
อาคาอิเกะ
少し八神さんと二人で話してもいいか？
ให้เวลาฉันกับคุณยากามิหน่อยนะ
どうぞ、
เชิญครับคุณยากามิ
八神さん。
ฉันรู้สึกแย่ที่ต้องดึงเทโซมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
テスオたちには悪いことしたよ。
พวกแก๊งอาเคไปบุกลังของเขาก็เพราะว่าฉันอยู่ที่นั่น
俺を探してアールケーが襲撃してきたんだ。
ไอ้พวกนั้นมันไม่ได้แคร์เลยว่านั่นคือแก๊งโยโกฮาม่าลิวเมง
単品リューマンをヘとも思っちゃいねえらしい。
นั่นก็เพราะว่าเรากำลังพูดถึงหน่วยข่าวกรองไม่มีที่ไหนในญี่ปุ่นที่นายจะหนีได้หรอกนะ
結局のところ相手は公安だ。日本中どこ行ったって逃げ切れるもんじゃない。
แล้วก็มีความเป็นไปได้มากว่าโซมะอาจจะเป็นสายลับจากหน่วยข่าวกรอง
それとアールケーの相馬は多分公安の潜入捜査官だ。
ตั้งแต่ที่เขาเข้าแก๊งโทโจแล้ว
東上会に入る前からずっとな。
ไอ้หมอนั่นน่ะนะหน่วยข่าวกรองใช่
潜入捜査官？ああ。
และถ้าเราสามารถลากเขาออกมาได้เราอาจจะรู้จริงๆว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องบนสุด
でも逆にその相馬を捕まえれば奥にいる黒幕も引きずり出せるかもしれない。
และจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย
そうやって全部明るみに出さない限り、
นายจะต้องถูกตามล่าตลอดไป
あんたはずっと追われ続ける。
そりゃ困ったな。
มันน่ากังวลจริงๆนะ การฆาตกรรมคุณครูซาวะ
沢先生の件、江原の御子柴殺しの件、
การฆาตกรรมมิโคชิบะ ทุกๆอย่างจะต้องถูกเปิดโปง
隠し事はもう終わりだ。
และต้องเปิดโปงในแนวทางที่หน่วยข่าวกรองจะปิดซ่อนมันไว้ไม่ได้ด้วยและฉันคิดว่าการพิจารณาคดีของอีฮาร่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการเปิดโปงเรื่องนี้
全部ぶちまけて公安に付け入る隙をなくす。それに例の痴漢裁判がおあつらえ向きの舞台になると思う。
ตอนที่นายพูดถึงเรื่องเปิดโปงทั้งหมดนายหมายถึงเรื่องของคุณคุซุโมโตะด้วยใช่ไหม
お前の言う全部ぶちまけるってのは楠本さんの件も含めてだろう。
ฉันไม่มีทางทรยศเธอแน่
俺は彼女を売るような真似はしない。
การมาคุยกันเนี่ยคงจะไร้ประโยชน์ซะแล้ว
ダメだ。話になんねえ。
ถึงแม้ว่านั่นจะรวมถึงการทำให้คุณครูซาวะต้องตายเหรอ
その結果が沢先生を殺したんだとしてもか。
เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้น
話にならないんじゃない。
การตัดสินของนายน่ะก็มืดมัวเต็มทนแล้วนะ
あんたはそこから目をそらしてるだけだ。
นายรู้จริงๆไหมว่ามิซูรุต้องเจออะไรบ้างเมื่อสิบสามปีก่อน
そういやお前はじゅうさんねんまえのミツルを知らない。そんな奴にとやかく言われたくないな。
งั้นนายก็ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดแบบนี้กับฉัน ฉันเผชิญหน้ากับความจริงเรื่องการกลั่นแกล้ง
俺はみんなが目を背けてる。いじめの現実ってやつに正面から向き合ってるんだ。
โดยตรง โดยที่คนอื่นๆทำเป็นมองไม่เห็นมัน ทั้งสังคมทั้งสื่อ
社会もマスコミ、みんな子供が自殺するたび騒ぐが、
พวกนั้นเกาะกระแสทุกครั้งที่มีเด็กฆ่าตัวตายเพราะเรื่องการกลั่นแกล้ง
結局未だに何も変わっちゃいない。
แต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
そして毎度のようにどの加害者も口を揃えてこう言う。
และทุกครั้ง ไอ้พวกบูลลี่พวกนั้นก็จะพูดแบบเดียวกันผมไม่คิดว่าพวกเขาจะฆ่าตัวตาย
まさか死ぬなんて思わなかった。
มันก็ใช่ พวกนั้นไม่รู้สักนิดว่าการกระทำของมันกระทบผลถึงใครบ้าง
あいつらはどれだけ残酷なことを人にしてるか分かってない。
นายรู้ไหมเพราะว่าทำไม
自分に痛みがないから。
มันเป็นเพราะว่าพวกนั้นมันไม่เคยได้รับความทุกข์ทรมาน
自分が安全なとこにいると思ってるからだ。
พวกนั้นรู้จักอย่างเดียวคือความปลอดภัย
だから俺は、
ดังนั้นมันถึงเป็นงานของฉัน
そうじゃないってことを奴らに思い知らせたい。
ที่ทำให้คนพวกนั้นมันรู้ว่าพวกมันไม่ได้ปลอดภัย ฉันแสดงให้พวกนั้นมันรู้ว่าถ้าทำแบบนั้นเราต้องเจอกับอะไรบ้าง
お前らのやっていることには、いつか必ず報いがあるんだな。
ควรนะ
この瞬間もどこかで奴らに苦しめられてる子たちがいる。
ตอนที่เราคุยกันอยู่นี่ก็ต้องมีที่ไหนสักแห่งที่มีเด็กต้องทุกข์ทรมานเพราะปีศาจพวกนั้น
ミツルや
มิสรุและก็เด็กอีกหลายคนสำหรับพวกเขาแล้วเพื่อจะได้ความยุติธรรมนี่คือสิ่งที่ฉันจะต้องเป็น
その子らのために何ができるか、必死に考えた結果が今の俺だ。
ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายดี
あんたの気持ちはよくわかるよ。
พูดจริงๆนะ ฉันรู้ดีมากจนมันทำให้ฉันกลัว
わかっちまう。自分でも怖いくらいにな。
แต่ถ้านายปล่อยให้ความยุติธรรมของนาย
でも、そいつを野放しにするとすぐに制御できなくなる。
ไม่ได้รับการตรวจเช็ค นายจะเสียการควบคุม
暴走した正義が行き着く先はいつも同じだ。
แล้วมันจะนำพาไปสู่ ในจุดจุดเดิม
自分の正義のための犠牲を
การหลอกลวงตัวเองถึงเรื่องการที่ต้องมีการเสียสละ
都合よく正当化する。
ซึ่งทำให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมเหมือนกับที่คุณครูซาวะโดนเป็นตัวอย่าง
例えば、沢先生のような人の犠牲も。
พอได้แล้ว ความยุติธรรมที่แท้จริงจะไม่กลัวความจริง
本当の正義なら真実を恐れない。
นายจะไม่พยายามปกปิดหรือซ่อนเร้นอะไรทั้งนั้น
真実から逃げたりもしない。あんたや
จนกว่านายกับคาซึโมโตะเรโกะจะมอบตัว
楠本玲子が全てをさらけ出さない限り、
หน่วยข่าวกรองจะไม่หยุดตามล่านาย
公安はどこまでも追ってくる。分かってる。
นายยังไม่เข้าใจอีกอย่างนั้นเหรอ
今のまま捕まったらあんた、
ถ้าพวกนั้นจับนายได้ตอนนี้
闇に葬られんだぞ。
จะไม่มีใครได้เจอนายอีกเลย
ああ、
นั่นสิ งั้นก็เป็นเวลาที่ดีที่จะหายตัวไปแล้ว
そういうことになるんだろうな。
何？
อะไรนะ
でも俺は逃げ切ってみせる。
ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดเอง
相手が公安だろうがな。
พวกหน่วยข่าวกรองจะไม่มีทางหาตัวฉันเจอฉันได้คิดวางแผนการหนีมาเป็นอย่างดีแล้ว
いつでもそうできるように準備を重ねてきた。
แล้ว connection ใต้ดินก็มีประโยชน์มากด้วย
そのために俺は社会を生きてきた。
そんなうまくいくわけねえだろ。
นายไม่มีทางหนีไปได้ง่ายๆแบบนั้นหรอก ยังไงซะ
あんたはもう何人も殺してんだ。
นายก็เป็นฆาตกรต่อเนื่อง
全員、
ทุกๆคนที่ฉันฆ่า
受けるべき罰を受けてなかった奴らだ。
พวกมันสมควรได้รับสิ่งนั้น
あいつらを殺すのに、
สังคมไม่ยอมรับว่าคนพวกนั้นคือปัญหา
社会は手を汚さない。
ดังนั้นฉันก็เลยต้องเป็นคนลงมือทำสิ่งสกปรกเอง
だから俺が手汚しているだけだ。
และฉันจะไม่หยุด
これから先もな。
วันเดียวกันกับที่มิสุรุกระโดดลงมาจากดาดฟ้านั้น
じゅうさんねんまえにミツルが飛び降りた日、
ฉันสาบานว่าจะชดใช้ความผิดของฉันไปตลอดชีวิต
俺は自分に呪いをかけたんだよ。
และฉันก็ค้นพบเส้นทางที่ดีที่สุดที่จะทำแบบนั้น
どうせ一生かけたってミツルには償いきれねえんだ。俺は自分がどうなろうが構わない。
ฉันไม่สนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
その代わり、
แต่ฉันจะต้องจบในสิ่งที่ฉันเริ่มต้นไว้เอง
最後までやらせてもらう。
งั้น
じゃあ、
นายพาฉันมาที่นี่ทำไมล่ะ
なんで俺をここに呼んだ？そんな話して、
นายคิดว่าฉันจะมาที่นี่แล้วพูดปลอบประโลมนายอย่างนั้นเหรอ
俺が褒めてくれるとでも思ったか？
まさか。
บ้าไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้หวังว่าคนอย่างนายจะมาเข้าใจหรอกนะ
お前がそんな物分かりのいいやつだとは思ってないよ。
แต่บางทีนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ฉันเข้ามายุ่มย่ามกับนายในตอนแรกก็ได้
でも、だからお前にはいろいろ話しすぎちまったのかもな。
なんで？
ทำไมล่ะ ฉันคงไม่มีโอกาสมอบสิ่งนี้ให้กับคุณอีฮาร่าแล้ว
江原さんにこれを渡しそびれてた。
ขอโทษที่ต้องขอให้นายช่วยนะ
悪いんだが、お前から渡してくれないか。
แต่ช่วยมอบสิ่งนี้ให้กับเขาด้วย นายเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจมอบสิ่งนี้ให้
頼めるのはお前だけなんだ。
เอฮาร่า
エハラ
โทชิโร่
トシロ。これには江原さんへのメッセージが込められてる。
ข้อความสุดท้ายที่ฉันจะมอบให้กับคุณอีฮาร่าอยู่ในนั้น ฉันควรจะช่วยเขาให้เขาได้ความยุติธรรมจนท้ายที่สุดแต่ว่าเขาคงต้องทำมันให้เสร็จด้วยตัวคนเดียวซะแล้ว
あの人の復讐を最後まで一緒に仕上げるつもりだったんだが、もうそうも言ってられないだし。
หลังจากที่ฉันจากไป
俺は今日限り、
ฉันจะเปลี่ยนชื่อและใบหน้า
この顔も名前も変えて消える。俺があんたをこのまま行かせると思うか。
นายคิดว่าฉันจะปล่อยให้นายหนีไปแบบนี้เหรอ เอ๊ะอย่าทำให้การลาจากมันต้องเกิดเรื่องเลยนะ
別れに未練は禁物だぜ。ダメだ。
ไม่ได้หรอก
引き下がれないんだよ、こっちも。
ฉันจะปล่อยนายไปแบบนี้ไม่ได้ เมื่อก่อนนั้น
昔、
ฉันไม่ได้ตามล่าความความจริงจนถึงที่สุด
真実を追い切らなかったことで俺は、
และผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอมิเทราสวะก็ต้องตายเพราะมัน
寺沢恵美という女の子を死なせてる。罪を逃れた人殺しは、
ฆาตกรที่หนีไปได้นั้น
その秘密を守るためにまた人を殺す。
ไม่มีปัญหาเลยกับการที่ต้องฆ่าคนอีก เพื่อปิดบังความลับของเขา
あんたや楠本玲子も
นายกับคาซึมุเรโกะบางทีก็อาจจะไม่แตกต่างกัน
いつかそうなるかもしれん。
อย่างที่ฉันคิดไว้
やっぱりな。
ฉันคิดอยู่แล้วว่านายต้องมาพูดแบบนี้ทั้งที่จะบอกอำลากันดีๆ
お前と会ったら、こんな風になるんじゃないかと思ってた。
ฉันจะไม่ตามล่านายหรอกนะ
逃げるなら遅れないよ。
ถ้านายหนี
あんたが何人殺してるとしても、
สำหรับคนที่นายฆ่ามา
俺はその証拠を持ってないんだ。
ฉันไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น และถึงแม้ว่าฉันจะจับตัวนายได้สิ่งเดียวที่จะเก็บนายไว้จากการหนีอีกก็คือคุกเท่านั้น
捕まえたところで、監禁でもしとかない限り、あんたはまた逃げるだろう。
งั้นนายจะเอายังไงดีล่ะ
じゃあどうする？
ถ้านายไม่คิดจะมอบตัวแล้วก็
あんたが自分の意志でここに残るまで俺は
ฉันก็แค่ต้องเกลี้ยกล่อมนาย
説得し続ける。あんたも
ทั้งนายและคาซึโตะเรโกะ
楠本玲子も
ฉันเชื่อว่าพวกนายทั้งคู่
まだ救うことができると信じているから。
ยังสามารถช่วยได้ ให้ตายเหอะ
ん？
อืม อาคายเค โซมะ แก๊งอาเคงั้นเหรอ
アールケーか。
พวกมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่เนี่ย
なんで奴らこの場所が分かったんだ。いいかみんな、
ฟังนะ
北川先生を殺すなよ。
อย่าฆ่าคุณครูคิตาคาตะ
その代わり八神の方は逃がさなきゃどっちでもいい。
และสำหรับยากามิสิ่งที่ฉันสนใจก็คืออย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
お前は監視を振り切ってここへ来た。
พวกนั้นรู้หน้าตาของพวกเราดีอยู่แล้ว
俺もそう。
ฉันก็เลยสลัดคนที่ติดตามฉันมาออกไปรวมถึงนายด้วย
奴らに面が割れてるからな。嫌でも慎重に動かなきゃならなかった。
และฉันก็ทำให้แน่ใจด้วยว่าไม่มีใครตามพวกเรามานั่นก็หมายความว่า
後をつけられたのは俺でもお前でもなく、
เป็นไปได้มากเลยที่อาคาอิเคะจะถูกสะกดรอยตามมาหน่วยข่าวกรองน่าจะรู้แล้วว่าฉันมีความสัมพันธ์ยังไงกับอาคาอิเคะนายรู้ใช่ไหมว่านี่หมายความว่าอะไร
赤池だった可能性が高い。公安は赤池と俺とのつながりに気づいた。これが何を意味するかわかるか。あんたよく今そんなことに気が回るな。
ตอนนี้มันสำคัญด้วยหรือไงเล่า คุณคาซึโมโตะนะสิ
楠本さん。
เธอเป็นคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาคาอิเคะฮะ
彼女以外、赤池と俺のつながりを知らねえはずだ。
ที่ฉันกำลังจะพูดก็คือ
つまり、楠本さんが俺を公安に売った。
คุณคาซึโมโตะ ขายฉันให้กับหน่วยข่าวกรองแล้ว
どうやら彼女が心変わりする
ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เธอเปลี่ยนใจ
何かがあったんだ。
そういえばあんた、
ตอนนี้พอฉันคิดดูอีกทีนายพูดไม่ใช่เหรอ
ここには逃げ道がいくらでもあるって言ってなかったか？
ว่าบนเรือนี้น่ะมีเส้นทางหลบหนีเยอะแยะ
そりゃ俺一人で逃げるかって話だ。
ก็ใช่แต่เอาไว้สำหรับคนเดียวหนีนะงั้นทำไมนายยังอยู่ที่นี่อยู่ล่ะ
じゃあ、なんでいたの？お前、
ก็นายบอกว่านายจะเกลี้ยกล่อมฉันไม่ใช่เหรอ
俺を説得してくれるんだろ？そん時は、
ฉันยอมรับนะเพราะฉันสนใจอยากจะฟังนายพูดนะ
どんな理屈こねてくんのか興味あってね。
รับทราบ
了解。
งั้นฉันก็ขอเวลาคิดหน่อยละกันนะ
よく考えとけ。いいよみんな。
อ้าวหยุดทำไมเล่า
ほらもう行けって。
จัดการพวกมันเด้เอ้ยไอ้พวกนี้น่ะ
こいつら二人ともなんか技も
มันมีลูกเล่นมากมาย จัดการหักขามันก่อนเลยมันจะได้หนีไม่ได้
逃がさないように足から行け。今までの雑魚とはちょっと違う感じだな。
พวกนี้อาจจะไม่เหมือนกับขยะแก๊งอาเคทั่วไปซะแล้วนะ
ああ。
แต่พวกนี้ก็ต้องโดนถล่มเหมือนกับพวกเดิมๆนั่นแหละ
でもこっちのやることはいつもと一緒だ。からでもき。
แน่ชื่อเสียงของแก๊ง อาร์ เค ของพวกเราจะต้องเสื่อมเสียนะ ถ้าเราไม่สามารถจัดการคนแค่สองคนได้แบบนี้นะ
みんな
พวกนายไม่ใช่อดีตแก๊งโทโจเหรอ ทำงานแบบนี้น่าขายหน้าจริงๆ ดูเหมือนว่าจะได้เวลาหนีแล้วนะ ฮะ นี่นายมีแผนเตรียมไว้แล้วเหรอ ก็มีอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่แผนที่ดีที่สุด เฮ้ย คุบะนะ เออ ฉันบอกแล้วไงว่าต้องเล่นที่ขา ปล่อยนะเว้ย หยุดนะเว้ยไอ้บ้า คุบะนะ นี่นี่เอาโทรศัพท์มาถ่ายเร็วเข้าเร็ว มีระเบิดใหญ่เลยล่ะ ถ่ายวิดีโอไว้ ระเบิดกันเหรอ แน่ใจนะว่าไม่ใช่ดอกไม้ไฟนะ ดอกไม้ไฟบ้านพ่อมึงดิเงี้ย <laughs> เอาละถอยกลับได้ เร็วเร็วด้วย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เข้าซะอีก เฮ้ย พวกนี้ทำเกินไปจริงๆ เฮ้ยไอ้หมอนี่มันวางระเบิดไว้เหรอ มันน่าจะเตือนกันดีๆหน่อยนะ เอาละครับ เจอกันใหม่ episode หน้า วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ